สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอันอันอีกแล้วไป วันนี้จะมาขับจักรยานเล่นกับพี่สาวนะ กำลังไปเลย ต้องขับช้าหน่อยเดี๋ยวกล้องตก ก็เป็นคลิปแรกด้วยนะครับ ที่มาทำคลิปอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กดกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไป กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันเลย ไปไปต่อ ขึ้นปุ้งปุ้ง นี่ ขับไปไกลๆหน่อย ก็มาวนรถ จักรยานก็แรง ผ่านบ้านทีละคันไปเรื่อยๆเลย นะ ใครพูดอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในหมู่บ้านนะ ไป ไปคันกระตุกกระตุกกระตุกกัน นะ เตรียมตัวกระตุก ต้มต้ม อืม ก็ ปั่นยากอยู่นะ ถ่าย ถือไปด้วยอ่ะ เฮ้ย กล้องเกือบหล่น ไป เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว มาอีกเลย เข้าบ้านแป๊บ